นะครับ ต่อมาแล้วก็ อยู่ข้างหน้าสโคปแล้วนะครับ อ่า ต่อมาครับอาจารย์จะให้เราเนี่ยครับเอา สายโพกเนี่ยครับเป็นตัววัดสัญญาณ ของลูกคลื่นที่เรา ปล่อยเข้าไปในนี้นะครับ โดยตัววัดสัญญาณจะมีอยู่สอง channel ครับ มี channel หนึ่งกับ channel สอง อาจารย์จะเอา channel หนึ่งเนี่ยครับไปวัดตรง input ก่อนนะครับ อ่าโดยสายโพกเนี่ยครับก็จะมี เป็นตะขอเกี่ยวนะครับ อันนี้ไว้เกี่ยว ขาไฟบวก อ่าส่วนอันนี้ เอาไว้คีบตรงขากาวครับ อ่าตามหลักแล้วเราก็จะเอาที่ที่เกี่ยวนะครับไปเกี่ยวตรงขาไฟเข้าเลย แล้วก็เอาที่คีบไปหนีบตรงกาวนะครับ อ่าตรงกาว อ่า แล้วก็ลองกด auto หนึ่งทีครับ ปุ่ม auto ตรงนี้จะเป็น auto set นะครับ จะทำการหารูปคลื่นสัญญาณที่เป็นรูปที่ดีที่สุดออกมาครับ อ่า สังเกตครับจะมีเลขหนึ่งบอกอยู่ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรูปคลื่นของ Channel หนึ่งที่เราทำการวัดเมื่อกี้นี้ ต่อมาครับเราจะมีอีกสายหนึ่งสายโพกอีกสายหนึ่ง อันนี้จะเป็นของ Channel สองนะครับ ตรงนี้ Channel สอง อ่าอย่างแรกนะครับ ที่จะมีเหมือนกันก็คือสายกาวเนี่ยครับ เราจะมาจิ้มที่เดียวกันเลยอ่ะกาว ส่วนตรงนี้ เราจะไม่เกี่ยวที่เดียวกันครับ อ่า สังเกตนะครับ อันแรกเนี่ยเราไปเกี่ยวตรง ขาสัญญาณเข้าของ generator ครับ ก็คือวัดสัญญาณ input เลย แต่อันนี้เราจะมาวัดทีตรงขา R ครับ คร่อมขา R ไปเลยครับ อ่าเราก็จะได้ลูกคลื่นที่มันผ่านตัวไดโอดมาแล้ว ไฟจะเข้าผ่านมาที่ไดโอดครับ แล้วก็มาตกคร่อมที่ตัว R นะครับ อ่าลองกด auto หนึ่งทีครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะได้สัญญาณรูปคลื่นสัญญาณของตัว Channel สองมาแล้ว แต่ตอนนี้ครับมันอยู่คนละตำแหน่งใช่ไหมครับ ให้เราเลือกไปที่ position เนี่ยครับอาจจะมี position ที่เรากับทำการปรับหมุนได้ครับ อ่าอย่างอาจารย์ไม่กี่นะครับ สมมติว่าอาจารย์ต้องการปรับตำแหน่งของ Channel หนึ่งครับ อาจารย์ก็กด Channel หนึ่งหนึ่งที แล้วก็ทำการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้าอาจารย์ต้องการ ใช้เป็นของ Channel สอง ก็กด Channel สองหนึ่งที แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ แบบนี้ อ่ะ เราจะมาจุดเดียวกันนะครับ ก็เพื่อให้เราสามารถเปรียบเทียบค่าของลูกคลื่นสัญญาณได้ อ่า ทีนี้ ให้เราจำไว้ว่า สีเหลืองคือ input ครับ ส่วนสีฟ้าที่เราเห็นของ Channel สองเนี่ยคือ output โอเค ต่อมาครับสิ่งที่เราควรปรับนะครับ ก็จะมี volt diff ครับ อ่า volt diff ให้อาจารย์กด Channel หนึ่งก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ลองปรับ volt diff ครับ อ่า เห็นไหมครับว่า รูปคลื่นสัญญาณจะยืดขึ้นนะครับ แล้วก็ยืดลงได้ อ่า สมมติถ้าอาจารย์ปรับโวลต์ โวลต์ diff นะครับ เท่านี้นะ มันจะมีเขียนอยู่ว่า หนึ่ง โวลต์ แปลว่าขนาดช่องนะครับ จะมีช่องตารางนะครับ หนึ่งช่องน่ะเท่ากับ หนึ่ง โวลต์นะครับ เราสามารถนับตามช่องได้เลยว่ากี่โวลต์ อ่า เป็นตัวสเกลการคูณนะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ปรับเป็น สอง โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งช่องเท่ากับ สอง โวลต์ รูปมันก็จะเล็กลง ส่วน Channel สอง ก็เหมือนกันครับ อาจารย์ก็กด Channel สอง หนึ่งที แล้วก็ปรับให้เป็น สอง โวลต์ อ่า ก็จะได้รูปคลื่นสัญญาณมาเป็นแบบนี้ สอง โวลต์เหมือนกัน โอเค ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมรูปคลื่นสัญญาณจาก Input เนี่ยสีเหลืองน่ะที่เป็นรูปคลื่นไซน์ปกติเนี่ย ทำไมพอผ่านไดโอดมาปุ๊บ มันถึงกลายเป็นรูป อ่า เป็นรูปแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเปิด Channel หนึ่งนะครับ อ่า ตามหลักแล้วนะครับว่าไดโอดเนี่ยจะเป็นการที่จะให้กระแสเนี่ยไหลผ่านได้แค่ทางเดียวนะครับ อ่า เหมือนว่ารับได้แค่ไฟบวกหรือไฟลบ ขึ้นอยู่กับการที่เราต่อนะครับ ซึ่งตัวสัญญาณเจนน่ะที่เราเจนมาเป็นสัญญาณไซน์ครับ มีทั้งบวกทั้งลบใช่ไหมครับอย่างนี้ แต่ว่าตัวไดโอดเนี่ยครับจะทำหน้าที่รับแค่ด้านเดียว อ่า เราต่ออย่างเงี้ยครับ จะรับด้านเดียว ตอนนี้สังเกตนะครับว่าจะมีแค่ด้านขึ้น ขึ้นมานะครับ ด้านบนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองกลับด้านไดโอดดูนะครับ อ่า อาจารย์ขอถอดก่อนนะครับ แล้วอาจารย์ก็เอาขั้วลบนะครับ มาต่อด้านหนึ่ง อ่า แล้วก็ลองวัดใหม่ครับ อ่าครับ สังเกตที่สัญญาณ Channel สอง ครับว่ารูปคลื่นเหมือนกันเลย แต่ว่าจะกลับหัวครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นการเอาสัญญาณขั้วลบอย่างเดียว เห็นไหมครับ ขีดตรงมาแล้วก็ลบ แล้วขีด ไอ้ช่วงที่ขีดขีดเนี่ยครับ เป็นจังหวะของคลื่นด้านบนครับ แต่ว่าตัวไดโอดเนี่ยเป็นตัวกรองออกไป ก็เลยเหลือแค่ด้านล่างแบบนี้ โอเค อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ปกติแล้วเราจะใช้ด้านบนนะ อาจารย์เปลี่ยนคืนก่อน นะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ควรรู้นะครับคือ time diff ครับ ตรงนี้ปุ่มนี้นะครับเป็น time diff อ่าก็เหมือนเป็นช่วงเวลาครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาช่วงเวลาแบบแคบหรือแบบกว้างนะครับ อ่า เวลาเลื่อนนะครับ เปลี่ยน อ่าสมมติว่าอันนี้เป็น volt diff นะ เราเปลี่ยน channel หนึ่งกับ channel สองอ่ะมันแยกกันได้ครับ แต่ถ้าเป็น time diff เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะใช้ร่วมกันนะครับ สมมุติว่าอาจารย์ใช้เนี่ย time diff เนี่ยตอนเนี้ยเป็นห้า millisec แปลว่าทั้ง channel หนึ่งและ channel สองเนี่ยก็จะเป็นห้า millisec ทั้งคู่นะครับ จะไม่สามารถแยกกันได้นะ โอเคนะครับ ต่อมาก็ อ่าการเซตอ่าก่อนหน้านี้อาจารย์เซตไปแล้วแต่ว่าจะมาสอนเซตอีกทีหนึ่งอ่าการเซต channel นะครับ channel หนึ่งของอาจารย์น่ะ กดไปปุ๊บ ก็จะมีที่เลือกให้ตั้งค่าไฟนะครับ ไฟที่อาจารย์ใช้เนี่ยในการวัดเนี่ยอาจารย์ใช้เป็น เอ ซี นะครับ เพราะว่าเป็นสัญญาณไซน์เนาะ สัญญาณไซน์ก็คือ เอ ซี เราก็เลือกเป็น เอ ซี นะครับ อ่า มันจะมีเลือกสามอย่างนะครับ ground ดี ซี แล้วก็ เอ ซี ส่วนอันที่สองอาจารย์เลือกเป็น ดี ซี นะครับ ต่อก็อ่าต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชัน measure ครับ อ่า measure ปุ๊บ ก็จะขึ้นมาว่าเป็น channel หนึ่งหรือ channel สอง เราสามารถเลือกได้ measure นะครับ กดตัวนี้นะครับ เลือกได้ว่าหนึ่งหรือสอง ตอนนี้อาจารย์เอาหนึ่งก่อนนะครับ channel หนึ่งนะ channel หนึ่งคือ input อ่า input ที่รับเข้ามา ให้เราไปอ่านหัวข้อที่ชื่อว่า display all ครับ ตอนเนี้ยเขาจะขึ้นว่า off ครับ ให้เรากดปุ่มหนึ่งทีให้เป็น on พอเรากดปุ่ม on ปุ๊บ มันก็จะมีรายละเอียด detail ของค่าสัญญาณต่างๆ ครับ ที่เราต้องการ ไว้จดบันทึก เอาไว้วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ก็จะมีค่า Vmax Vmin วี พี พี Vtop V average วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็มีรวมกระทั่งฟังความถี่ครับ มีหมดเลย duty cycle เท่าไหร่ครับ มีหมดเลยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็กดตัวเดิมหายไป ถ้าเราต้องการ สมมติว่าค่าค่าเนี่ยครับ มีการเคลื่อนไหวไปมา แบบว่าไม่มีความนิ่ง ไม่มีความสม่ำเสมอนะครับ ให้เรากดปุ่ม run กับ stop นะครับ อ่า พอกดปุ๊บ นี่ก็จะ stop ละ ภาพก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้กลับมาเล่นเหมือนเดิมเราก็กดตัวเดิมครับ กด run slash stop ก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวอย่างนี้ เพราะว่าใช้งานได้นะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ